เฮ้ย เดี๋ยวเริ่ม
อุ้ย
ขอเชิญคุณติรับยาห้อง3ค่ะ เอาไอ้ตี
โอ้โหเต็ม
Fuck that shit man.
ไปตีพอแล้วตีพอแล้วตีพอแล้ว
ตีมึงยอมแพ้อะไรเนี่ย
ไม่ใส่แล้วแม่ง
เออไม่ใส่เอาจริงเอาจริงไม่ใส่แว่น
ไม่ใส่ไว้แล้วฟันเหลืองขึ้นเยอะเลย
ตอนนี้มีแค่2 คนใช่ป่ะ
จับลง เอ้ยมันกดดู นี่ยังไงอ่ะ
ไม่ได้พี่เหมือนกดไม่ได้นะ
ดูตีมองพี่
มาดูทีม ไอ้พี่ติพี่ลืมจ่ายผมก็รู้แล้วเนี่ย250
ยังไม่ถึงเส้นชัยเลยควายข้างบนนี่
แหลมเป็นไงบ้างแหลม
มันมีเรือบัสอยู่ตรงทางไอ้นี่เว้ยแล้วผมขับผ่านไป เรือแม่งค้างอยู่ตรงที่กั้นน่ะผมขับผ่านไปไม่ได้เนี่ย
แหลมต้องรักกูไหมวะ เข้าเส้นชัยเป็นคนแรกๆที่มันรู้สึกดีจริงๆพี่ติอยู่ไหนอะ
มันหนาว
พี่ติอยู่ไหนวะอ๋อยังไม่เข้า
อากาศมันหนาวอยากหัวร้อน
อย่าเป็นโค้ชพี่ติเลยมันพี่ติอยู่ไหนอะ
พี่ตีถูกแล้วพี่ทำถูกแล้วพี่
ขับลงไปเลยเดี๋ยวขับลงไปเลย
สวยพี่ตี ปัดซ้ายปัดซ้ายหน่อยปัดซ้ายหน่อยปัดซ้ายหน่อยปัดซ้ายเออสวยพี่สวยสวยเออ
เบรกเบรกเบรกพี่เบรก
ปัดซ้ายหน่อยปัดซ้ายหน่อย
แม่งขับเรือกลับหลังไอ้เหี้ยโคตรเท่อะแม่งขับเรือกลับหลังอะไอ้เหี้ย
สวยสวย โอ้โหพี่
ข้างหน้ามันง่ายไปขับกลับหลังแม่งเลยอะ
โอ้ พี่ทำเวลาโลกกูนะพี่โอ้โหเก่งเกิน
ไอ้เหี้ยดูมือแม่งดูมือ
เฮ้ยเฮ้ยโหเก่งเกิน
ไอ้เหี้ยมืออย่างเบี้ยวอะ
ปักขวาหน่อยพี่ตีปักขวาหน่อยขวาหน่อยขวา ขวาหน่อยพี่ ขวาหน่อยเออนั่นแหละปักขวาปักขวาปักขวาไม่งั้นเบี้ยตายเออปักขวาปักขวาเออ พี่ตีเก่งมากพี่เก่งมาก พี่ตีเก่งจริง
แม่งขับเรือกลับหลังอะไอ้เหี้ยของจริงจัด
โคตรเก่งไม่เคยมีใครทำด้วยนะ พี่ตีระวังนะพี่ตอนนั้นมันอาจจะเบ้นะ พี่ตีค่อยๆมาพี่ค่อยใจเย็นเดี๋ยวโดนเป็ดเดี๋ยวโดนเป็ดใจเย็นใจเย็น ใจเย็นเบี่ยงสายไม่ได้เบี่ยงสายไม่ได้พี่ตีใจเย็นพี่เบี่ยงสายไม่ได้
พี่ตีแหมจัดพี่ตีแหมจัด
ปากเลยเหี้ยฟันจะแตกอะ
พี่ตีระวังอย่า
แหมจัดแหมจัด ไอ้เหี้ย
โอ้โหพี่ผมก็เตือนพี่แล้วพี่จะเอาไอ้นี่เหรอพี่จะเอา Guinness Book World เหรอพี่ขับรถขับเรือกลับหลังอะในเกมมันเนี่ยไม่ได้พี่มันทำไม่ได้ โอ้เตือนพี่แล้วใจเย็นพี่ใจเย็นเอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่พี่ เอาใหม่พี่เอาใหม่ มาพี่เตรียมได้พี่เตรียมได้ สวยพี่ค่อยๆมาค่อยๆมาพี่ตีใจเย็นใจเย็นใจเย็นได้ผมเห็นอยู่ผมมองอยู่
แม่งถอดแว่นแล้วดูดีขึ้นว่ะไอ้เหี้ยใส่แว่นแม่งโคตรหน้าตาแบบตีตาละมกอะไอ้เหี้ย
ไอ้ไม่ดีมาได้ค่อยๆมาได้ค่อยๆมาได้ฟังผมค่อยๆมาได้มาได้มาได้ฟังผมพี่มาได้มันมาได้จริงๆมาได้สวยต้องงั้นพี่ต้องงั้นต้องงั้น ต้องงั้นพี่ต้องงั้นโอ้โหพี่คนเก่งจริง นี่เก่งจริงพี่ตีพี่ตีนี่โหดทุกเรื่องจริง สวยพี่ค่อยเมมค่อยเมมสวยอย่าสะบัดอย่างนั้นพี่อย่าสะบัดอย่างนั้น
ไปได้แหลมอยู่ไหน
มึงรู้สึกยังไงแหลมสุดแล้วเต๋
สะบัดอย่างนั้นไม่ได้ สะบัดอย่างนั้นไม่ได้สะบัดอย่างนั้นไม่ได้พี่ตีใจเย็นใจเย็นช้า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 พี่ตีใจเย็นใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็นไอ้ตรงนี้ต้องระวังเลยไอ้ตรงนี้ต้องระวังเลยสวยพี่ใจเย็นใจเย็นนะใจเย็นนะใจเย็นนะอย่าสะบัดซ้ายอย่าสะบัดซ้าย อย่าสะบัดซ้ายใจเย็นพี่อย่าเดี๋ยวอย่าพี่ตีหัวหินระวัง ระวังโขดหินก่อนพี่ใจเย็นระวังโขดหินพี่ตีระวังโขดหินด้วย พี่สวยค่อยๆปัดปัดขวาปัดขวาปัดขวาหน่อยขวาเออ
ขวา
เลี้ยงขวาค่อยๆเลี้ยงขวาเออค่อยๆเลี้ยงขวาเออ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 เลี้ยงขวางั้นแหละพี่สวยสวยใจเย็นใจเย็นใจเย็นอันนี้เรื่องมั่วละใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็นใจเย็นพี่ตีใจเย็นเออปัดมาสวยปัดขวาปัดขวาแรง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 เออสวยค่อยๆมาค่อยๆมาอย่าชนเป็ดนะ
อย่า
เป็ดอย่าชนเป็ดอย่าชนเป็ดพี่ใจเย็นใจเย็นเป็ดน่ากลัวพี่ตีเออสวยค่อยๆมาค่อยๆมาค่อยๆมาข้างหน้าชิวข้างหน้าชิวข้างหน้าชิวจัดข้างหน้าชิวพี่ข้างหน้าชิวปัดขวาหน่อยเออสวย ค่อยมาพี่ค่อยมาค่อยมาพี่ตีพี่ใกล้ได้แล้วเนี่ยพี่ตีนิดเดียวนิดเดียวพี่ตีสวยสวยสวยนิดเดียวพี่นิดเดียวนิดเดียว สวยค่อยๆมานะเลี้ยงขวาเลี้ยงขวาได้เลี้ยงขวาได้อย่าเลี้ยงซ้ายเลี้ยงซ้ายตกแน่นอนเลี้ยงซ้ายตกแน่นอนพี่ใจเย็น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 ปัดขวาปัดขวาเออสวยพุ่งเลยอันนี้ต้องพุ่งอันนี้ต้องพุ่งอันนี้ไม่พุ่งอันนี้ไม่พุ่งไม่ได้พุ่งเลยพุ่งเลยพุ่งเลยเออพุ่งอีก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 เออแล้วก็ speed เลย speed เลย
ผิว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 
เออ speed เลย
ผิวผิวผิว
อันนี้ไม่เกี่ยวนะนี่พี่ชนเองนะนี่ไม่เกี่ยวนะ สวยพี่ตีสวยสวยสวย ตีว่าพี่เก่งมากพี่เก่งมากเก่งมาก สวยพี่ตีเก่งมากพี่สวย โหดจัดพี่ชายผม โหดมากครับพี่ชายโหดมากครับอึ๊บ อึ๊บ อึ๊บเอ้าอันนั้นมันไปได้แล้วเหรอ
เดี๋ยวรอบ
ไปได้แล้วเหรอ
หล่นรอบแตกหมดนะวงแว่นนะ
อ้าวทำไมพี่ตีไปได้อะ
เดี๋ยวมันก็หยุดตรงนั้นพี่
ตรงไหน
นั่นแหละข้างหน้าตัวเลขอะ
บน
มึงไปช่วยแหลมดิเฮียอยู่ไหนล่ะมึงไปช่วยคนหนึ่งดิ
มันดี
แหละมึงไหวปะเนี่ย
มึงขับเก่งอ่ะใครขับเก่งอ่ะที่หนึ่งอ่ะมึงไปช่วยมันดิ
ให้ผมว่ายลงไปด้วยเออลงไปช่วย
เออแม่มึงกดเลขหนึ่งเดี๋ย มันกลับมาได้
ที่ผมแหกโค้งแล้วแหกโค้งอีกอ่ะไอ้เหี้ยไอ้สอง speed อ่ะ
เออพี่ตีนี่เก่งจริงหมายดอหมายดอ
เราพ่อมึงอะ
อันนี้ไงผมมาแล้วผมมาแล้ว
ครับ
เขาบอกว่าเขาเอา
สวย
เจตสกีให้แหลมแล้วแต่แหลมทำพัง ใครทำพัง
เจ็ตสกีมันติดไอ้นี่จานผมขับแล้วใช่ปะนั่นแหละที่ผมบอกว่าเรือมัน bug อยู่ตรงไอ้นั่นอะ <laughs> ผมขับไปแล้วมันชนอ่ะแล้วผมไปอ่านไอ้ ใครไม่รู้พิมพ์บอกให้กระโดดกระโดดอ่ะผมเลยกดกระโดด <laughs> เรือไม่
ที่ดาบ
<laughs>
ตัวเอฟคืออยู่ดาบ
โอ้ย คุณมีแต่กำบังไอ้สัส
เรือไม่ติด bug หลังจากนั้นผมขับผ่านมาไม่ได้เรือมัน bug
ที่ถ้ากูไปเล่นกูอากาศร้อนตายห่าเลยเนี่ย
อัพดิ
ต้องการเดฟช่วยพี่แหลมด้วย
อัพไปยังไง
โดเดฟต้องการเดฟ
몸 좀 풀어볼까?